ของเรา มาจากใกล้ไกลที่เดินทางมานะครับจากใกล้ก็ดีไกลก็ตาม ที่เดินทางมาก็ชมหมอลำนะครับ จะมีความตั้งใจเช่นเดียวกันเพราะว่าทางวัดของเราก็มีความตั้งใจอย่างไร ตั้งใจอย่างยิ่งของเราได้จัดแสดงอย่างเป็นยิ่ง
ได้ทายไปละแม่
ถึงเวลาตรงนั้นนะครับกิจกรรมของเราถึงจะทำให้ทันเราก็จะตัดไฟส่งทุกอย่างให้พี่น้องของเราได้ชมการแสดงของหมอลำต่างๆนะครับเขาทำได้อยู่แล้วนะครับขอพี่น้องของเรามาใกล้ๆถึงจะถึงสว่างมาถึงตรงนี้เดินทางก็ต้องสว่างเดี๋ยวคุณออกสุดนะครับดังนั้นพี่น้องที่เคารพนะครับเราก็จะได้ร่วมกัน สนุกสนาน ตอนนี้นะครับก็มีเราพี่น้องของเราที่จะจัดเวทีบนเวที ร่วมกันเปิดงานให้พี่น้องของเราได้เห็นภาพ
เอาให้มันพอใจเลยแม่
ต่างๆของเรา จะเป็นพระสงฆ์ของพี่น้องเราต่างๆก็ตามนะครับบนเวทีตั้งแต่ท่าน
เอาพอใจอยู่
สุวรรณปั่นวัฒนีก็ตามนะครับจะนำคณะกรรมการของเราบนเวทีพร้อมกับพี่น้องคณะกรรมการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดุง ซึ่งมีท่านนายกนะครับก็จะต้องมีท่านนายกด้วยขอบคุณท่านกำนันของเราวันนี้จากตำบลบ้านดุง ให้เกียรติเดินทางมา นะครับ เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานและจะร่วมกับแม่บา
ไปแล้วยาย
ขอขอบคุณนะครับท่าน
เอิ้นแน่ไอ้ทันนดล
เป็น ที่ไหนทิศตะวันออกเป็นอย่างไร
ไปไปคุณยายไป
โอ้มีห้องน้ำมีห้องน้ำ
ตามบิลามา
บ่มีห้องน้ำรองรับอยู่เด้อทิศตะวันออกเด้อ ผู้ใดสิ ใส่ได้จะนอน พี่น้องบ้านเฮาใส่บ่ได้ เขาได้เบิดผู้ใหญ่ปันคนมาเด้อต้องเว้าตามผู้ใหญ่เด้อผู้ใหญ่เด้อ ผู้ใหญ่เป็นบอกกล่าวซอยบอกพี่น้องแน่นะครับ โอเคนะ ครับขอบคุณที่สุดให้คนมา ขอบคุณนะครับหลายอย่างทางไปต่างก็มีสำรองและพี่น้องของเรา
ดีใจไปยาย ได้ถ่ายรูป
ดีใจ
โดยเฉพาะห้องน้ำ
อุ้ยดีใจ
เป็นจังไดผู้ดีบ่
กว้างของพี่น้องที่เคารพนะครับมี
ผู้ดี คนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวย
ทางถนนวัสดุ ก่อนแล้วนะครับ
คนหน่อยๆเนาะ
ตอนนี้แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ
จ้า
อัน
ใช้ไฟก็คงจะยาก
เขาว่าอุ๋งอิ๋งแม่อยากเห็น
นะครับ
อยากเห็นแม่ก็บ่เห็นพ่อถือ
ทุกแสดงเนาะ
ความสิเห็นได้นี่
จิตใจของท่านก็จะ
หัวตาสิเห็นบ่แม่
เออความสิเห็น
ท่านทดสอบ
เขาไปใส่แม่ก็บ่ได้ไปแม่ยากแต่หลานอุ้มแต่หลาน
เออ
ไฟ
เอาแต่หลานน้อย
พี่น้องของเราก็เริ่มตื่นตัว
แม่ก็บ่แม่นอันนี้คนเฒ่าอันนี้คือเด็กน้อยเนาะ
จ้า
73 14 ปีแล้ว
แม่อยู่บ้านนี่บ่แม่
ก็อยู่บ้านนี่ติ
โอ้
อยู่บ้านนี่ล่ะ หมู่เพิ่นไปจ้างอุ๋งอิ๋งก็พากันมาประชุมกันอยู่ก็ไปเอาอุ๋งอิ๋ง แต่ว่า
ก็ได้ทักทายได้ไหว้นะครับพระ
เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วว่า
นะครับเป็นภาพพระ
มันแม่นผู้ใดล่ะสู
ขออนุญาต
กะ
และทักทายทาง
อุ๋งอิ๋งนั่นเด้เขาว่าแต่ยาอาดาน
เออ
อาจารย์
นาง เฮาก็อยากพ้อเนาะ
สติท่านตรงไหนเรื่องอะไร
อยากเห็นตัวจริงบ่แม่
อยากเห็นตัวจริงบ่เคยเห็นพ่อถือ
ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับกับพี่น้องของเราใกล้ไกลก็ดีเป็นลูกหลาน
บัดนี้ อันตอนเพิ่นจำไหนั่นอบตอนเพิ่นไปพ้อในอันฮันนี่น่ะแหม
จ้า
ก็ตามนับอยู่นับไกล
จ้า
อุ้ยแม่เสียอยู่ทางบ้านเสี
นะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้ลูกหลานด้านเรานะครับทำบุญและร่วมกัน
ยเสียเสียจนว่า อันอยากเห็นตัวจริง
ลูกนิมิตตอนนี้ก็มี
เห็นแต่
เอออยาก
ทุกคนนะครับกับท่าน
ในโทรศัพท์ติแม่
เห็นแต่ในโทร
ภิกษุเอกเสงประสาทงาน
ศัพท์ บัดนี้
บ้านถนนเสงสันทา
อันนี้ลูกเต้าลูกหลานเขาก็
เป็นนิมิตเดียวกันสาธุการพระ
ถ่ายในโทรศัพท์มาให้เบิ่งนั่นน่ะพวกก็ไปเบิ่งไปหยังใด
รู้
จ้า
รู้
แม่ก็อยากเห็น <laughs> อยากเห็น
เราก็มาปิด
แต่แม่อยากเห็นเอาโพดด้วย
ก็
เดี๋ยวมื้อนี้สิ
ไป
ไปเฮ็ดพวงมาลัยมาพร้อม
คือนั่นคือนั่นได้มาแท้ว่าติแม่
เออก็นานๆได้มา
อยากเห็นตัวจริงว่าติ
นานๆได้มาก็เลยอยาก มาเบิ่งลูกสาว
ก็ลงมา
แม่คนสวย
ซ้ายไป
จ้า
อยู่
สวยบ่ยาย
<laughs> สวย
สวย
นะครับ
สวยทั้งสองไหม
มือขวาอยู่ทางทิศใต้
สวยทั้งหมอนอิง
ทางนั้น
เออ ยังพอ
หมอนอิง
หมอนอิง
จ้าหมอนอิง
โอ้สวยทั้งสองเนาะ
มีแฟนมาร่วม
จ้า
อันเพิ่นเป็นนางเอกแม่นบ่
มันเป็นผู้ติดตามอุ๋งอิงนี่แหละแม่
โอ้
ติดตามอีหลาอุ๋งอิงนี่ล่ะ
เออให้อุ้งอิงแล้วก้าวทั้งไปทั้งหน้า
จ้า
ให้ร่ำให้รวยไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนหอมนั่นศรีสะเกษของเฮาเนาะ
จ้า
ครับไม่เหมือน
<laughs>
คุณกองตัวกำลังลูกหลา
อยู่ศรีสะเกษแต่ว่าบ่เคยเห็นตัวจริงบ่แม่
นก็ดีนะครับความตั้งใจ
บ่เคยเห็น
มา
อืม
นะครับเราก็
อันตอนเพิ่นไปผ่อนอันท่านนี่น่ะนะ
ศรัทธา พี่น้อง
แม่อยากไปแกบอกมีคนพาแม่ไป
นะครับจะมากจะน้อยก็อยู่กับศรัทธาเรานะลูก
แต่งตู้เก่าเพิ่นผ่อนอุ้ย
ไม่ได้ว่ากัน การ
อันซ้ำมางามดีแท้สูพากูไปเบิ่งแน่
พี่น้อง แผ่นทองอย่างเดียว
เออ
เขาก็บ่พาไปเบิ่ง
ก็ได้ 20 30ก็ไม่เป็นไรก็เรียกว่าศรัทธาเรามี
โอ้ ย แม่เสียใจจนว่าอยากไปเบิ่ง
อย่างไรนะครับ
กลับไปเบิ่ง
อยาก
ก็ไม่ว่า
แต่ก็บ่ได้ไปเนาะ
ไปเบิ่งอุ้งอิง
ส่วนพี่น้องของเรา
แม่เนาะ
บ่ได้ไปติกอะ
จะบูชาอะไร
อยู่แต่กับหลานน้อย
ดอกไม้ธูปเทียน
บ่มีผู้พาไป
ถึงร้อย
บ่มีผู้พาไปลูกอยู่กรุงเทพเบิดสุ
ร้อยก็ตาม
จ้า
คน
เพราะมันเป็นวันสุดท้ายพี่น้องที่เคารพวันพรุ่งนี้ก็จบลงกันเวลา 10 นาฬิกา
ก็ยังว่า การนี้ลูกไผ่กะ ว่าที่ละยาสิพา ไปถ่ายรูป
ก็เลยพระพุทธอาจารย์ 11 นาฬิกา
อุ้งอิงมัน
<laughs> นี่ลูกไผ่
ก็เลยพา
สุดท้าย
บ่
นะครับ
ลูกไผ่เพิ่น
ลูกไผ่แม่บ่โอ้ลูกไผ่อิหยังมาดีแต่ไผ่ยามา <laughs>
พวกเรา 13 อาจารย์และทีมงานนะครับ ในการ
พายามาสิมาเบิ่ง
สวด นะครับต่างๆนะครับก็ดีของพระสงฆ์นั้น
ว่าที่ละพายาไปเบิ่งเนี่ยก็พามา
กิจกรรมทั้งหมดช่วงบ่ายโยมเราไม่มีโอกาส
โอ้ย อุ้งอิงนี่งามอีหลีได
ส่วนภาคต่อไปอีกเช่นเดียวกันพรุ่ง
สวยทั้ง
เป็นตา
นี้
สอง
ฮักตาแพงบ่แม่
เรา
ฮะ
อุ้งอิงเป็นตาฮักตาแพง
ตักบาตร
อุ้ยเป็น
ก็
บ่
ตาหักตาแพงได
ตัวเองเพราะทาง
เออ
เราจะทำหน้าที่ส่วนนั้นให้จบลง
สงสารนำ
เอาคือที่ว่าสงสารแม่
ส่วนพิธีกรรมการของสงฆ์นั้น
โอ้สงสารติ
นางเป็นจังใดจังว่า
บางเวลาบางโอกาส
นางมันอัน
สงสาร
ถ้าจะตัดเรา
มันล่ำมวนไผ
ญาติโยมก็เป็นชาว
เออ
ได้ยินว่า
ถ้าไม่อยู่ในห้องนะครับอยู่ด้านนอก
เขาไล่หยัง ที่เพิ่นน่ะแหม
นั่นคือกิจกรรมที่จะทำในวันพรุ่งนี้
อัน บุกบ้านเลยเขาก็ไล่ถอนบ้านนั่นแหม
จึงทำให้พี่น้องของเรา
อ๋อ
หมู่แม่จมจมจม
มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นนิมิตของ
เออ
จมน้ำอุ้งอิง
จาก ของเราที่อยู่ใกล้อยู่ไกลตรงไหนก็ตาม
เออศูนย์เครียดแทนติแม่
เออศูนย์เขียนแห้ง
นะครับมีความ พี่น้องมาก
อืม
เครียดบักก้างโอ้ย
เราก็อยากจะให้พี่น้องของเราได้ไปบำเพ็ญบุญกุศล
แต่แม่นแม่ย่างไปได้ก็สิไปดอกโว้ยว่ะ
อย่างน้อยพี่น้องที่เคารพเรา
เออก็สิไปซะเถาะว่าติแม่
เออสิไป
จะน้อย ร่วมกันเป็นบุญกุศลก็เรียกไม่ประมาท
มานั่ง ไปบ่ได้
สิไป
ไม่ประมาท
ด่าแทนซะเถาะ
สิ
ในบุญใน
ว่าติ
ไปด่าแท้จะหาย
กุศล ถ้าเราประมาทก็เหมือนที่เราว่า
บ่เห็นบ่เว้ากับสหบางหันน่ะ
ประมาทคือเถียงไม่ขึ้น
เออ
ยายจะสิอันสิไปไสล่ะยายเพิ่น
นะครับก็บอกว่าประมาท และเถียงอย่างไร
ก็สิไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งข่อยล่ะเนาะก็ว่าจังซี่
นะครับฉะนั้นแล้วนะครับเราประมาทในบุญในกุศลไม่ได้
อันเจ้าฮู้อยู่บ่ข่อยบ่ฮู้ข้อยก็ได้ยินตั้งแต่ชื่อข้อยก็สิไปเบิ่งโต
นะครับ วิถีชีวิตของเราพี่น้องนะครับ คนที่ฉลาดเป็นนักปราชญ์
<laughs> ไปเบิ่งตัวจริงว่าติแม่
เออไปเบิ่งโตจริง
เออ
ที่บิดามารดาของเราก็ดี
เออก็ยังว่า
นางเป็นตาฮักตา
หลวงพ่อ
สงสาร
แพง
นะเธอตัวน้อยก็ตามนะครับเป็นคนที่ฉลาดนะครับรู้จักกตัญญูรู้คุณ
สงสารให้เพิ่น อันไปบ่ไหนก็มีแต่คนฮักคนหอมเด
ท่าน้โจ้นะครับก็ดีพ่อจิตในโพของเรา
ออุ๋งอิ๋งเอ้ย ให้มีแต่คนสงสาร
ผู้ให้กำเนิด
ไปจังใดกะ
ทางของเรานะครับมีคำกล่าว
มี อิหยังเขาเอิ้น
อืม
ร้องเพลง
ทั้งว่าทั้งสิให้ <laughs> เออ
ก็ตั้งสิให้ทันทีเหลือต้น
แล้ว นะครับก็ชื่นชม
เออ
สงสารอุ๋งอิ๋ง
แสดงถึงความกตัญญู
จ้า
แต่แม่นไปได้ก็สิไปแต่ว่าเพิ่
กตเวทีของเธอ ฉะนั้นเธอ
เออ
นอยู่บ้านใดบุเลย
รับไปทั่วโลก
อยู่บ้านนั่นหนองคูแม่
นะครับความไทยต่อไทยก็ชื่นชม
น้องคู่ทางไหน
นั้นคือส่วนที่ประกอบนะครับของการแสดงของเธอนะครับพี่น้องก็เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับเราก็มาร่วมกัน
หนองคูอั่น คือว่าห่างจากนี่ 20 กว่าโลหนึ่งแม่
อยู่ศรีเกษ
แม่บ่รู้จักบ่อยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะแม่
นะครับพี่น้องของเราองค์12ตรงนี้รวมแล้วถึง12
บ้านน้องคู่
จ้า
องค์
จังใดน้อแม่ก็บ่ฮู้
ตรงนี้ก็ตาม 15องค์ตรงโน้นก็ 5 องค์นะครับตั้งแต่ลูกพี่น้องของเราครับทุกองค์
ก็ยังว่าเพิ่นไปอันบวงสรวงอันศาลนั่นนี่ ไปต่อสู้พาตัวไปแน่
แต่ 10 องค์ก็เป็นองค์ที่
พาไปแน่
เออ
ไม่น้อยนะศรัทธาของพี่น้องของเราท่านนี้ก็เหมือนกันมีแต่ดอกไม้ธูปเทียนนะครับใน
ไปเบิ่ง อันเพิ่นได้เลขให้หยัง อันเพิ่นให้ถือเลขถือหยังน่ะนะ
จ้า
ฤดูไป
ก็อยากไปจนว่า
นะครับไม่นานเราก็จะขึ้นมาข้างบนก่อนนะ
แม่ก็อยากไปก็บ่มีคนพาไป
ค่อยลงมาข้างล่างนะครับเป็นตัวอย่างของพี่น้องของเรานะครับ
ก็ต้องห้องต้องไห้ได้ว่านี่อยากไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
จ้า
นั่นคือส่วนพี่น้องของเราได้ทำกันได้ก่อนที่เป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้องของเราซึ่งขอกราบอนุโมทนา
ได้ยินแต่ว่าอันอุ๋งอิ๋ง ก็แต่ละสูพากูไปเบิ่งแน่ กูอันนี้สงสารนั่นหรือต้นมันก็ว่าจังซี่เนาะ
คุณป้าคุณยายของ
คน
เออ
เรา
อีสาน
จ้า
นะครับ
ทางก็เว้าจังซี่เนาะ
จ้า
แม่ยุคก็ดีนะครับมาถึงตรงนี้มีทางทิศบูรพาด้านล่าง
ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งแน่เห็นบ่ มา <laughs> สอนนะ
ยก จากนั้นก็มีทางทิศ
ยายจะสิไปไสยายบ่สอหอบหลายอีหลี
เออ
นะครับ
ได
นั่นน่ะเห็นแต่ยายย่างอันยายจะ
อาคเนของเทวาก็เป็นทิศไหนแล้วก็เป็นไปให้
ยันมา
จะเบิ่งเด้อสิเต้น
กับโลก นะครับก็เรียกชาวคุณโลกพบสมเราเป็น
สิเสียอุ๋งอิ๋งเห็นบ่เขาเฮ็ดพวงมาลัยไว้หลายอยู่
ชาวพุทธนะครับรู้จัก
เออ
อันน้องสาวก็เฮ็ดไว้
ของ กุศล
จ้า
ตรงนี้นะครับพี่น้องที่เคารพนะครับเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา
มาของอุ๋งอิ๋งเขาว่า สงสาร สงสารอุ๋งอิ๋งเขาว่า
พุทธตนเองนะครับ
จ้า
สงสารเลยบักกะ
สาวกองค์นี้นะครับเป็นองค์แรกในพระพุทธ
ตั้งแต่กะ
ให้นำติบัดนี้ยาย
ศาสนาคือ
แม่ก็นั่ง
นะครับเรียก
ไห้ที่แบบอยู่ข้าง
<laughs>
ยาโกณทัญญะ
นอก นั่งอยู่ในเฮือนที่ว่าว
นะครับผู้รู้ราตีกา
เออ
โอ้ย
เป็นนักปราชญ์โหราศาสตร์
อันกันว่าอังสิสาธุเด้
นะครับอยู่ด้านนี้ที่พี่น้องกำลังปิดในขณะนี้แหละปิดองค์หรือเปล่า
อคุณพระคุณ อันคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่ธรณีก็ให้รักสมรักษาอุ้งอิงเด้อก็
ปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะครับปีแววก็ดีทอง
ซอยเสืออุ้งอิงเนี่ยเด้
จ้า
การสัญญาณประกอบ
อก็ว่าสิซอยเหลือในเด้อก็
เออ
เตรียมสื่อสารไว้ที่
ว่าจังซี่ มาวัดนี่ก็มันยังนี่มาบอก
สวรรค์ สมาธิ
แม่เจ้านี่ว่า
ก็ดีทั้งกรณีที่
ก็ว่าให้ซอยเหลืออุ้งอิงเด้อให้ดังไปทางหน้าดังดัง
นี้ ได้ไปร่วมกันอนุโมทนา กับบุญของพี่ของน้องของเรานะครับศรัทธากำลังมี
ให้ดังก้าวไปทางหน้าแห้งๆก็ว่าจังซี่ แม่
คุณ
นะครับ
ว่าได้
ยายเว้ากันเลยลูกก็สิให้นำเลยว่า
เพราะกำลังหนีเศรษฐีกัน
อันคุณพระคุณเจ้าซอยเหลืออุ้งอิง
ไอ้นะ เออไอ้คุณพระคุณเจ้าซอยเหลืออุ้งอิง
เออ
ขายของ
อุ้งอิงมันคนดีได
นะครับ
จ้า
เราเป็นคนดี
จ้า
วันนี้
แต่ว่าแม่เพิ่นได้มาบ่
200 บาท
มาแม่
ถึงบ้านถึง
แม่หน่อยก็อยู่ทางหลังนั่นล่ะหลังเวทีล่ะแม่
พี่น้อง ไป ถึงบ้านถึงเรือนคนก็รู้เป็นชะตาของ
ให้แม่ไปเบิ่งแม่เพิ่นได้เป็นหยังไปให้พร
เอาไปก็ไปได้เด้ล่ะแม่
ไหลมา
ไปได้อยู่บ่
นะครับในปี
ได้
6 7ก็ดีนะครับพี่น้องของเราที่จะ
อัน ผู้เฒ่าให้พรมายาย
ไปปีใหม่
เห็นบอกผู้ใดก็มาก็มายกมือไหว้เขาก็ให้เงินแม่
ตอนนี้ก็วันที่ 3นะครับจะไม่ใกล้ไม่ไกลก็มีโอกาสที่เราจะต้องร่วมกันนะครับ
แม่ก็ให้อวยพรอวยหยัง อัน
ก็เรียกว่า
ลูกหลานมันไปเรียนเนาะ
จ้า
มันก็เชื่อความแม่ได้มันวาจั่งซี้
อุโบสถแห่งนี้หรืออุโบสถนี้นะครับ
อัน
เราได้ร่วมกันก็เรียกว่าวันแรกก็ดีพี่น้องของเราก็มีการพุทธาภิเษก
แม่ใหญ่ เขาสิไปเรียนเป็น อันเป็นหมอ แม่มันกับ
นั้นเราทำการร่วมกันนะครับของชีทอง
ให้พรเพิ่นผูกแขนให้เพิ่นมันก็ได้
จ้า
100 กอง
เป็นอีหลี
อืม
นะครับพี่น้องของเรามองหาก็เรียกนำเนคขมะด้วยการจัดเป็น
อันลูก หลานชายคือกัน
จ้า
สร้าง
จบ
จากนั้นพระสงฆ์เรา
สิจบอันนี้มหาวิทยาลัยแหละ
ก็ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี
หมู่สู้บ่เชื่อกูก็สร้างผู้ใดบ่เชื่อกูก็แล้ว
ให้พี่น้องของเรานะครับตรงนี้เป็นดี นะครับเราร่วมกันพุทธาภิเษก
<laughs>
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่
เหรียญ
จ้า
เขาลูกชายเอิ้นอยู่
นะครับเหรียญ 5 รุ่นเสา
จ้า เอาไป
ไปเด้อไปเด้อ
ห้า
อายุมัน
นะครับ
จ้า
ขวัญยืนเด้อแม่เด้
ที่มหาสมุทร
สา
ออยู่เป็นหุ่มโพงหุ่มไส้ของลูกของหลาน
ธุโตกอายุเลยมัน เอออุ้งอิงบ่ทิ่มดอกอุ้งอิงนะ
แบบเขียนไว้ถึงเลยตอนนี้ก็มี
<laughs>
บ่ทิ่ม
โอกาสที่
จ้
ดอกแฮงฮักแฮ
มีโอกาสหรือ
า
งแพง
จ้า
วันพรุ่งนี้ ที่เราได้ร่วมกันตักบาตรลูกนิมิตนั้นขอเรียนเชิญตามศรัทธาของ